สนับสนุนโดยพเบรกเบนดิก AutoJamThailand.com Auto Weekend
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อ๋อ อะไรนะคะ ต้องโอนเงินวันนี้เลยเหรอคะ ไม่ใช่มั้งเนี่ย แก๊งคอลเซ็นเตอร์ปะเนี่ย อุ้ย คุณผู้ชมคงเคยได้ยินเรื่องราวของแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ ที่เขาชอบโทรมาทำให้เราตกใจ ให้เราจะต้องรีบโอนเงินไปวันนั้นวันนี้เท่านั้นเท่านี้ วันนี้ค่ะโมสมีเรื่องราวกลลวงของแก๊งคอลเซ็นเตอร์จากสำนักงานกสทช ที่มาคอยแจ้งเตือนพวกเราให้เราได้รู้เท่าทันแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้กันค่ะ
ตั้งสติอย่าตกใจ ไม่เชื่อ ไม่โอน ไม่ให้ข้อมูลส่วนตัว และโปรดโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกอ้างถึงด้วยตัวเองค่ะ
คุณผู้ชมคะทุกวันนี้หลายๆท่านคงมีเรื่องปวดหัวปวดใจไม่เว้นแต่ละวันเอาเข้าจริงๆเชื่อว่าคนไทยเราเก่งอยู่แล้วค่ะหนักแค่ไหนยังไงก็ยิ้มสู้แต่กับบางเรื่องก็รู้สึกวิตกกังวลแก้ไม่หายสักทีอย่างเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ก็มีระบาดมาพักใหญ่แล้วแถมพวกนี้ยังสรรหาอุบายใหม่ๆที่ซับซ้อนและสร้างความน่าตกอกตกใจอยู่ไม่เว้นแต่ละวันขอเตือนเลยนะคะว่าหากรับสายที่น่าสงสัยเบอร์แปลกหรือเบอร์ที่เราไม่รู้จักเริ่มต้นขอให้ใช้สติเข้าสู้และเมื่อไหร่ที่ปลายสายบอกให้โอนเงินสันนิษฐานไว้ก่อนเลยค่ะว่าเป็นมิจฉาชีพห้ามโอนเด็ดขาดนะคะ สำหรับอุบายที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้หลอกลวงเรานั้นมีหลายวิธีค่ะ ครั้งนี้ขอรวบรวม 5 วิธีฮิตที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์มักใช้อ้างเพื่อหลอกลวงประชาชน ไม่ว่าจะเป็น 1 เลย หลอกว่าโทรมาจากธนาคาร โดยแจ้งว่าบัญชีของคุณจะถูกอายัด หรือบัตรเครดิตมียอดค้างชำระ ต้องไปทำรายการปลดล็อกที่ตู้ ATM แล้วหลอกให้เราโอนเงินค่ะ 2. หลอกว่าเป็นเจ้าหนี้นอกระบบวิธีนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์จะใช้วิธีอ้างว่ามีคนใช้ชื่อของเราไปกู้เงินนอกระบบ ให้เราโอนเงินใช้หนี้ ไม่เช่นนั้นเราจะเป็นหนี้เพิ่ม หรือขู่ประจานจนถึงขั้นขู่ทำร้ายค่ะ 3. หลอกว่าโทรจากบริษัทขนส่งสินค้าและโอนสายให้ตำรวจ วิธีนี้เหมือนจะเป็นอุบายง่ายๆ แต่ว่ามีคนหลงเชื่อแล้วเป็นจำนวนมากค่ะ โดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะอ้างว่ามีพัสดุผิดกฎหมาย หรือเป็นพัสดุที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน ให้เราโอนเงินไปเพื่อขอตรวจสอบ ตรงนี้จำไว้เลยนะคะว่า บริษัทขนส่งหรือหน่วยงานของรัฐไม่มีนโยบายให้ประชาชนโอนเงินแต่อย่างใดค่ะ 4. หลอกว่าเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลใหญ่ วิธีนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์จะโทรมาร่วมดีใจกับเรา แล้วอ้างว่าถ้าต้องการรับรางวัล เราต้องโอนเงินเข้าบัญชีของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก่อน ถึงจะได้รับรางวัลใหญ่ วิธีนี้คล้ายๆแก๊งตกทองในสมัยก่อน ดังนั้นอย่าหวังลาภก้อนโตโดยที่เราไม่ได้ลงแรงนะคะ 5. หลอกว่าจะถูกตัดน้ำตัดไฟ สำหรับวิธีนี้ปลายสายจะอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ แล้วก็แจ้งว่ามียอดค้างชำระ ให้รีบโอนเงินด่วน มิฉะนั้นจะถูกตัดน้ำหรือตัดไฟ ต้องบอกเลยว่าวิธีนี้เล่นกับเรื่องสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานของประชาชน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ให้อภัยไม่ได้จริงๆค่ะหากท่านยังไม่ได้ชำระค่าน้ำหรือค่าไฟ แนะนำให้ไปติดต่อทางหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบจะดีที่สุด การโอนเงินให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถช่วยให้เราไม่ถูกตัดน้ำตัดไฟได้อย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับอีกหนึ่งหน่วยงานที่รับผิดชอบในการกำหนดมาตรการเพื่อแก้ไขปัญหานี้ รวมถึงให้ความรู้แก่ประชาชน พร้อมกับวิธีป้องกันการระบาดของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ก็คือสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช. หลักเกณฑ์ในการป้องกันเบื้องต้นดังนี้
1. สังเกตเบอร์สักนิดก่อนรับสาย ระวังเบอร์ที่ไม่รู้จัก หรือเบอร์ที่มีเครื่องหมายบวกนำหน้า เช่น หากมีสายขึ้นต้นด้วยบวก697 แสดงว่าเป็นเบอร์ที่ไม่ทราบแหล่งที่มา ส่วนเบอร์ที่ขึ้นต้นด้วยบวก698 เป็นสายที่โทรจากเบอร์มือถือไทย ที่ใช้บริการโรมมิ่ง แล้วโทรจากต่างประเทศกลับมา หากไม่มีญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในการรับสายค่ะ 2. ตั้งสติก่อนรับสาย หากเผลอกดรับไปแล้ว มิจฉาชีพจะอ้างวิธีสารพัดทำให้เราตกใจ หรือกลัวจนรีบทำตามที่บอก ดังนั้นหากรับสายต้องใจเย็น มีสติและระมัดระวังอย่าให้ตัวเองตกเป็นเหยื่อค่ะ 3. ให้รีบวางสาย หากมั่นใจแล้วว่ากำลังถูกหลอกอยู่ ให้รีบวางสาย อย่าคุยต่อค่ะ ยิ่งคุยยิ่งเสี่ยงนะคะ 4. แจ้งเบาะแส เมื่อมีข้อมูลหรือถูกหลอก รีบแจ้งเบาะแสแก่หน่วยงานที่ดูแล เช่น ตำรวจ ธนาคาร ค่ายมือถือ หรือสำนักงานกสทช.โดยด่วน เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำการวางแผนเข้าจับกุมและดำเนินคดี 5. เตือนภัยคนใกล้ชิด ใช้โซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์ เล่าเรื่องราวที่พบเจอให้คนใกล้ชิดได้รู้ถึงกลโกง ยิ่งหากคนใกล้ชิดเป็นผู้สูงอายุ อย่าลืมเล่าเรื่องพวกนี้ให้พวกท่านฟัง ถือเป็นการป้องกันไว้ดีกว่าแก้นั่นเองค่ะ ปัจจุบันสำนักงานกสทช.ได้เพิ่มมาตรการและกำชับโอเปอเรเตอร์ให้ป้องกันการโทรผ่านอินเทอร์เน็ตที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์มักใช้เป็นเครื่องมือหลักในการหลอกลวงประชาชนตามมาตรการที่กำหนดไว้ ในขณะเดียวกันขอให้ประชาชนระมัดระวัง อย่าหลงเชื่อโทรศัพท์ที่แอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ DSI พนักงานธนาคาร หรือเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานต่างๆ และการหลอกลวงในรูปแบบอื่นๆ โดยอย่าเพิ่งให้ข้อมูลส่วนตัว หรือโอนเงินไปตามที่ปลายสายขอ แต่ให้ตรวจสอบให้แน่ใจก่อน ว่าสายที่โทรมานั้นไม่ใช่มิจฉาชีพ ตั้งสติ อย่าตกใจ ไม่เชื่อ ไม่โอน ไม่ให้ข้อมูลส่วนตัว หากไม่มั่นใจขอให้โทรเช็คหน่วยงานที่ถูกอ้างถึงด้วยตนเองทุกครั้งค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้คุณผู้ชมตกเป็นเหยื่อและสูญเสียเงินทองค่ะ หากพบเห็นมิจฉาชีพ แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวง ทุกท่านสามารถช่วยแจ้งเบาะแสได้ที่ call center สำนักงานกสทช. โทร 1200 โทรฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
คุณผู้ชมสามารถกลับมาพบกับรายการ Check In In Trend กันได้ใหม่นะคะ รายการท่องเที่ยวที่จะพาคุณไปท่องเที่ยวในสถานที่สวยๆ ไปชิมอาหารร้านอร่อยนะคะ แล้วก็ไปซึมซับกับบรรยากาศดีๆ แบบที่คุณอาจไม่เคยเจอมาก่อนแบบ one day trip กันได้ใหม่ในวันศุกร์หน้า ตั้งแต่เวลา 10:30 น.เป็นต้นไปทางช่อง MCOT HD กดหมายเลข 30 นะคะ วันนี้เดี๋ยวโมต้องขอตัวลาไปก่อนขอไป enjoy กับบรรยากาศธรรมชาติของที่นี่ต่อ แล้วกลับมาเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ